สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Urban Talk Thailand รายการที่จะพูดคุยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนเมืองและการพัฒนาเมืองวันนี้เป็น episode ที่ 30 นะครับ คำว่าผังเมือง ที่ปรากฏอยู่ใน รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มันเป็นประเด็นสำคัญครับว่าเราก็จะมองเห็นว่าผังเมืองเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่จะควบคุมการพัฒนาเมือง แล้วก็ชี้นำ การพัฒนาเมืองไปในทิศทางที่เหมาะสมยุติธรรมแล้วก็เป็นธรรมกับทุกคน รวมถึงการสร้างเมืองให้มีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการการใช้ชีวิตไปจนถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนและความน่าอยู่ยั่งยืน แต่ว่าคำว่าผังเมืองเนี่ยมันมีอำนาจหน้าที่แค่ไหนเพราะทุกคนที่เคยเห็นผังเมืองแล้วก็ทุกคนที่เคย ใช้ผังเมืองมาเป็นข้อจำกัดในการพัฒนาที่ดินของแต่ละท่านเนี่ยก็มักจะบอกว่าผังเมืองคือตัวขัดขวางการพัฒนาแล้วก็คุณมีสิทธิ์อะไรหมายถึงคุณเนี่ยหมายถึงผังเมืองนะครับมีสิทธิ์อะไรมาห้ามสิทธิและเสรีภาพบนที่ดินของฉันเพราะว่าฉันเนี่ยเสียเงินซื้อที่ดินมาเองทำไมเธอ คือผังเมืองเนี่ยมีสิทธิ์อะไรมาห้ามการใช้ประโยชน์ที่ดินของฉันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายผังเมืองก็คือพรบการผังเมือง 2562 เนี่ย มันถูกถอดความหรือเป็นกฎหมายลูกอันเนื่องมาจากกฎหมายแม่ก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยลองไปดูกันครับว่ารัฐธรรมนูญเขาตั้งไว้อย่างไรจึงออกมาเป็นพรบผังเมืองซึ่งสามารถจำกัดสิทธิและเสรีภาพในการใช้ประโยชน์ที่ดินของพวกเรากันได้ครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 นะครับได้ระบุถึงคำว่าผังเมืองไว้ 3 ที่คำแรกนะครับระบุไว้ที่หมวด 3 สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย อยู่ในมาตราที่ 38 ครับบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการเดินทางและการเลือกถิ่นที่อยู่ การจำกัดเสรีภาพตามวรรคหนึ่งก็คือเสรีภาพในการเดินทางและการเลือกถิ่นที่อยู่นะครับจะกระทำไม่ได้เว้นแต่เขามีคำว่าเว้นแต่นะครับอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้นเพื่อ ความมั่นคงของรัฐ ความสงบเรียบร้อยและสวัสดิภาพของประชาชน หรือการผังเมือง หรือเพื่อรักษาสถานภาพของครอบครัว หรือเพื่อสวัสดิภาพของผู้เยาว์ อันนี้นะครับในมาตรา 38 มีแค่ 4 บรรทัดเท่านี้เองครับแต่ว่ามันคือมาตราสากลที่รัฐธรรมนูญของทุกประเทศจะเขียนไว้ในแนวทางนี้เสมอก็คือสิทธิและเสรีภาพของปวงชนในประเทศนั้นๆถ้าเป็นกฎหมายไทยก็ถ้าตามเขียนตามกฎหมายของประเทศอื่นก็คือสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยจะละเมิดมิได้นะครับแล้วก็บอกว่ายกเว้นเขาจะมีคำว่ายกเว้นเสมอครับยกเว้นอะไรบ้างครับยกเว้นบท บัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้นเพื่ออันที่หนึ่งครับเพื่อความมั่นคงของรัฐ ในเมื่อเกิดศึกสงครามนะครับก็สามารถไป ยึดครองพื้นที่หรือบอกว่ารัฐต้องใช้พื้นที่นี้นะเพื่อตั้งกองทหารเพื่อตั้งฐานทัพเพื่อตั้งฐานของอาวุธต่างๆเพื่อความมั่นคงของประเทศได้สามารถไปใช้กฎหมายบังคับเอา ที่ดินหรือสิทธิบนที่ดินของใครบางคนนะครับเพื่อประโยชน์แห่งความมั่นคงของรัฐได้หรือนะครับออก กฎหมายเกณฑ์ทหารได้ครับไม่งั้นเราเกิดศึกสงครามแล้วบอกว่าสิทธิและเสรีภาพเนี่ยผมจะเดินทางไปไหนผมจะเลือกถิ่นที่อยู่ที่ไหนจะมา เกณฑ์ทหารผมให้ผมเดินทางไปไหนสั่งให้ผมต้องไปอยู่ค่ายทหารผมจะไปอยู่ที่อื่นก็ไม่ได้สั่งให้ผมไปอยู่ในค่ายทหารเนี่ยถ้าไม่มีเว้นเพื่อความมั่นคงของรัฐออกกฎหมายเกณฑ์ทหารไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิทธิและเสรีภาพจึงถูกยกเว้นนะครับเว้นโดยอาศัยอำนาจตรงนี้ได้นะครับ ยกเว้นอะไรครับยกเว้นเพื่อความสงบเรียบร้อยหรือสวัสดิภาพของประชาชนก็ชัดเจนครับเพื่อให้ออกกฎหมายอาญาแพ่งและพาณิชย์ได้ไม่งั้นผมก็บอกว่าสิทธิและเสรีภาพของผมผมจะเดินทางไปทำร้ายคนอื่นนะครับผมจะไปอยู่ในที่ดินคนอื่นเอาที่ดินของเขามาเป็นของผมเองผมจะไปอยู่ในบ้านของคนอื่นไปยึดบ้านของเขาได้ ก็ไม่สงบเรียบร้อยไม่สวัสดิภาพของประชาชนเพราะฉะนั้นก็ต้องยกเว้นเสรีภาพของประชาชนตรงนี้ไว้ ผมจะหรือคำอื่นต่อไปนะครับหรือเพื่อรักษาสถานภาพของครอบครัวครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะมีเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะครับมีที่อยู่อาศัยที่ผูกพันกันระหว่างคู่สมรสนะครับได้หรือเพื่อสวัสดิภาพของผู้เยาว์นะครับเพื่อให้ไปออกกฎหมายคุ้มครองเด็กออกกฎหมายการศึกษาภาคบังคับได้ไม่งั้นทำไม่ได้เลยครับกฎหมายแรงงานเด็กก็ทำไม่ได้ว่าเด็กก็จะบอกว่าสิทธิและเสรีภาพของผมผมจะทำงานอย่างผู้ใหญ่ผมจะทำงานเสี่ยงอันตรายนะผมจะไม่เข้าเรียนในการศึกษาภาคบังคับก็บอกได้ครับเพราะฉะนั้นจึงต้องยกเว้นสิทธิและเสรีภาพตรงนี้ผมจะไม่เดินทางไปโรงเรียนผมจะไม่อยู่ในตรงนี้พ่อแม่บังคับไม่ได้พ่อแม่ไม่สามารถควบคุมหรือดูแลเด็กได้ตามความเหมาะสมของผู้เยาว์ และคำสำคัญของเราครับมีคำว่าหรือการผังเมือง ทำไมผังเมืองจึงถูกห้ามตรงนี้เพราะอันอื่นเนี่ยตรงไปตรงมาครับชัดเจนผมว่าทุกท่านก็เข้าใจได้นะความมั่นคงของรัฐเวลาเกิดศึกสงครามเนาะ ความเรียบร้อยสวัสดิภาพของประชาชนกับกฎหมายอาญาแพ่งและพาณิชย์ปกคุ้มครองเรานะครับคุ้มครองผู้เยาว์นี้ทุกคนเข้าใจได้แต่ผังเมืองเนี่ยทำไมอ่ะจึงมาบอกว่า สิทธิและเสรีภาพของเราเนี่ย มายกเว้นได้ตามกฎหมายที่ตราขึ้นเพื่อการผังเมืองก็คือพรบผังเมือง 2562 นี่แหละ นี่คือเหตุผลที่ ทุกประเทศนะครับมีกฎหมายทำนองนี้หมดแล้วก็ยกเว้นการผังเมืองไว้เพราะข้อที่1กฎหมายผังเมืองยุ่งกับสิทธิและเสรีภาพบนที่ดิน ของเอกชนย้ำนะครับบนที่ดินของเอกชนกฎหมายผังเมืองจะไม่ไปยุ่งกับที่ดินของรัฐเพราะอยู่ในกฎหมายอื่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ จะยุ่งกับที่ดินของรัฐในกรณีที่ที่ดินของรัฐนั้นถูกใช้งานอย่างเอกชน ตัวอย่างเช่นที่รัฐพัสดุแปลงหนึ่งที่เรียกว่าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ย ถูกใช้เป็นที่ดินของรัฐนะครับเป็นที่ราชพัสดุที่ถูกใช้งานเป็นศูนย์ประชุมและต่อไปมีอาคารสำนักงานมีร้านค้าต่างๆอยู่ในนั้นถูกใช้อย่างเอกชนเพราะฉะนั้นกฎหมายผังเมืองสามารถบังคับใช้ตรงนี้ได้หรือนะครับที่ดินนอกรั้วการศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับมีที่ดินตั้งแต่ตัวของถนนบรรทัดทองนะครับข้ามบรรทัดทองไปนิดนึงมีคลองด้านหลังนะครับจนถึงถนนอังรีดูนังและถนนพระราม1จนถึงถนนพระราม4แต่ในรั้วการศึกษาเป็นไข่แดงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้น พื้นที่นอกรั้วการศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็คือตัวของสยามสแควร์ศูนย์การค้ามาบุญครองนะครับสามย่านมิตรทาวน์จามจุรีสแควร์ที่อยู่นอกรั้วการศึกษาเนี่ยในผังเมืองไม่ได้เป็นพื้นที่ราชการหรือสถาบันราชการนะครับเป็นสีแดงคือพื้นที่พาณิชยกรรมเพราะเป็นพื้นที่ของรัฐที่ถูกใช้งานอย่างเอกชน และถามว่าทำไมในกฎหมายผังเมืองเนี่ย จึงได้รับสิทธิตามรัฐธรรมนูญไปรอนสิทธิและเสรีภาพของเจ้าของที่ดิน ที่มี อยู่บนที่ดินของตัวเองได้ หลักการครับตะกี้เห็นนะครับเพื่อทั้งหลายเพื่อความมั่นคงของรัฐเพื่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนเพื่อสวัสดิภาพของผู้เยาว์เพื่อรักษาสถานภาพของครอบครัวเนี่ย เพื่อส่วนรวมหรือเพื่อสาธารณะ กฎหมายผังเมืองก็อยู่บนหลักการเดียวกันครับรอนสิทธิ์หรือระงับสิทธิในการใช้ประโยชน์ที่ดินของท่าน เพื่อประโยชน์สาธารณะหรือเพื่อส่วนรวม แต่ว่าในกฎหมายผังเมืองเนี่ยมันแยกออกเป็นสองขา สองขานั้นคืออะไรบ้างสองขานั้นก็คือ สิทธิ และเสรีภาพในการใช้ประโยชน์ที่ดินในกรณีที่ มีความจำเป็นยิ่งยวดต่อส่วนรวมข้างหนึ่งกับอีกข้างหนึ่งก็คือ ส่วนรวมเห็นว่าควรเป็นแบบนั้น แต่ไม่ได้จำเป็นยิ่งยวดนะก็จะไปเข้าในอีกหมวดหนึ่งของกฎหมายผังเมืองก็คือมหาชนหรือส่วนรวมเนี่ยเห็นว่ามันมีความจำเป็นแต่ไม่ใช่จำเป็นยิ่งยวดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในภายหลัง จากตรงนี้เนี่ยยังมีคำว่าผังเมืองในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 เนี่ยอีก2คำครับ นั่นคืออยู่ในหมวดเดียวกันครับก็คือหมวด6แนวนโยบายแห่งรัฐ ในมาตราที่ 72 บอกว่ารัฐจะต้องทำอะไรบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องกับที่ดินทรัพยากรน้ำและพลังงานเพราะฉะนั้นผังเมืองเนี่ยก็คือที่ดินแล้วเกี่ยวข้องในวงเล็บ2วงเล็บก็คือวงเล็บ1และวงเล็บ2วงเล็บ1บอกว่า รัฐพึงดำเนินการวางแผนการใช้ที่ดินของประเทศ ให้เหมาะสมกับสภาพของพื้นที่และศักยภาพของที่ดินตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน นั่นคือการวางผังเมืองล่ะครับ วงเล็บ2บอกว่าจัดให้มีการวางผังเมืองทุกระดับก็คือตั้งแต่ประเทศภาคกลุ่มจังหวัด จังหวัดเมืองแล้วก็พื้นที่เฉพาะในเขตเมืองนะครับและบังคับการให้เป็นไปตามผังเมืองอย่างมีประสิทธิภาพรวมตลอดทั้งพัฒนาเมืองให้มีความเจริญโดยสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ผมขออนุญาตพูดแค่2วงเล็บนี้เท่านั้นเพราะเกี่ยวข้องกับคำว่าผังเมืองเพราะฉะนั้น ความในรัฐธรรมนูญบอกว่ารัฐโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับมีหน้าที่ ทำเองหรือกำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับถ่ายโอนอำนาจเนี่ยให้วางแผนการใช้ประโยชน์ที่ดินและวางผังเมืองในทุกระดับ3คำนี้คำสำคัญอยู่ที่มาตรา38นะครับวรรคแรก ที่ระบุเอาไว้ว่า ผังเมืองเนี่ยมีสิทธิในการละเมิดสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยถามว่าละเมิดได้ในมิติไหนบ้างละเมิดในมิติที่1ก็คือในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายอย่างยิ่งยวดจะระบุไว้ในคำว่าผังเมืองรวมหรือที่ท่านคุ้นเคยนะครับว่าเป็นผังสีนะครับภาพกลางหรือผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครที่ทุกท่านอาจจะคุ้นเคยกันอยู่หรือผังเมืองรวมเมืองของท่านที่ท่านอยู่หรือที่ท่านเคยเห็น นั่นแหละเรียกว่าผังเมืองรวม ผังเมืองรวมเนี่ยห้ามเป้าหมายของผังเมืองเนี่ยคือห้ามการใช้ประโยชน์ที่ดิน นะผังเมืองรวมเนี่ยบอกว่าห้ามการใช้ประโยชน์ที่ประเภทไหนบ้างประเภทที่ ละเมิดใน3ตัวครับความปลอดภัยสาธารณะความเป็นอยู่ที่ดีสาธารณะและสุขอนามัยสาธารณะ Public Safety Public Welfare Public Health 3ตัวนี้จึงห้ามได้ตัวอย่างครับผมยกตัวอย่างว่าถ้าท่านมีที่ดินอยู่ กลางเมือง ที่ดินของท่านนะจ่ายเงินซื้อมาเองไม่ได้ไปขอเงินใครซื้อมาอยู่กลางแฟลตดินแดงกลางที่ดินแฟลตดินแดงที่อยู่อาศัยหนาแน่นมากเนี่ยท่านมีที่ดินของท่านอยู่แล้วท่านบอกว่า ผมเชี่ยวชาญการผลิตวัตถุระเบิด ผมอยากตั้งโรงงานผลิตวัตถุระเบิดบนที่ดินของผมเองนะไม่ได้ซื้อไม่ได้ขอเงินใครซื้อมาที่ดินของผมเองมีโฉนดถูกต้องตามกฎหมายชื่อผมเองเป็นคนถือครอง ผมเชี่ยวชาญการผลิตวัตถุระเบิดผมจะตั้งโรงงานผลิตวัตถุระเบิดตรงนั้น กลางที่อยู่อาศัยหนาแน่นมากได้ไหม คำตอบคือผังเมืองไม่ให้ครับเพราะขัดกับคำว่า public safety คือความปลอดภัยสาธารณะ อย่างที่สองครับเคสที่2ยกตัวอย่างว่าที่ดินแปลงเดิมอยู่กลางที่อยู่อาศัยหนาแน่นมากกลางกรุงเทพ ผมบอกว่าผมเชี่ยวชาญการขนส่งขนาดใหญ่ระบบโลจิสติกขนส่งด้วยรถ10ล้อ18ล้อ ขนส่ง ระยะไกล เชื่อมโยงโลกขนส่งตลอดทั้งคืนวิ่งคือตลอดทั้งคืนรถเทรลเลอร์นะครับวิ่งปึ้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 งตลอดทั้งคืน ลูกเด็กเล็กแดงในที่อยู่อาศัยหนาแน่นมากเดินข้ามถนนหรือเดินข้างๆกับรถ10ล้อที่วิ่งอย่างรวดเร็วรถ10ล้อ18ล้อที่วิ่งอย่างรวดได้ไหมครับ ผังเมืองไม่ให้ครับนี่ขัดกับ สิ่งที่เป็นความปลอดภัยของประชาชนหรือผมจะมีโรงงานที่ก่อให้เกิดเสียงดังมลภาวะ ควันออกมาเพียบเลยบอกเฮ้ยบนที่ดินผมอะ ผมขออนุญาตกรมโรงงานอุตสาหกรรมผมไม่รู้อะผมต้องได้อะเพราะว่าที่ดินของผมอะ ปรากฏว่าขัดกับ Public Health ครับเพราะว่าควันพิษต่างๆอยู่กลางที่อยู่อาศัยหนาแน่นมาก ขัดกับสุขอนามัยสาธารณะให้คุณตั้งไม่ได้ในผังเมือง หรือในเคสที่3ผมมีที่ดินอยู่ชานเมืองครับบอกว่าตรงนี้เป็นที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อย น้ำไฟก็ไปเท่าที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยถนนก็ไปเนี่ย2เลนเท่ากับที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยมีต้นไม้สวยงามสมกับเป็นที่อยู่อาศัยคุณภาพดีของประชาชนมีความสงบผมบอกว่าผมเป็นเจ้าของศูนย์การค้าขนาดใหญ่ จะ สร้างศูนย์การค้า 500,000 ตารางเมตรบริเวณนั้น ชักโครกพร้อมกัน 1,000 ห้องเปิดไฟพร้อมกัน 2,000 ดวง รอบๆไฟเข้าไป 5-15 แอมป์ ท่อประปาไป 4 หุ่นชักโครกทีหนึ่งพร้อมกัน100 ห้องบ้านข้างๆไม่มีน้ำใช้เลย เปิดไฟพร้อมกัน 2,000 ดวงไฟตกรอบๆหมดเลยแบบนี้ไม่ได้ครับขัดกับ ความเป็นอยู่ที่ดีสาธารณะหรือ Public Welfare นี่แหละครับคือหน้าที่ของผังเมืองรวมคือห้ามในสิ่งที่เป็นอันตรายต่อส่วนรวม ดังนั้นความในรัฐธรรมนูญจึงบอกว่าจึงให้สิทธิของการผังเมืองว่าสามารถห้ามนะครับในสิ่งที่เป็นอันตรายหรือมีความจำเป็นต่อความเป็นความตายของส่วนรวมได้สามารถเอาสิทธิ์ของท่านออกครับผมไม่ได้สร้างโรงงานผลิตวัตถุระเบิดไม่จ่ายคืนผมนะ ไม่ให้ครับ คุณไม่มีสิทธิ์สร้างแล้วก็ไม่จ่ายสิทธิที่คุณเสียไปด้วยไม่จ่ายชดเชยคุณด้วยห้ามผมสร้างโรงงานที่ก่อให้เกิดควันพิษไม่ให้เงินคืนผมนะครับ ไม่จ่ายเงินชดเชยสิทธิที่ผมเสียไปในการจะสร้างโรงงานผลิตวัตถุระเบิดโรงงานที่ก่อให้เกิดควันพิษนะไม่ให้นะ ไม่ให้ผมสร้างศูนย์การค้าในพื้นที่ที่น้ำไฟมันไม่พอถนนไม่พอ ไม่ให้ส่วนต่างไม่ให้การชดเชยผมนะครับเพราะขัดกับ3ตัวนี้ Public Safety Public Welfare Public Health และจะไปรอนสิทธิ์ตรงนี้ได้ต้องอาศัยความในรัฐธรรมนูญครับ ไม่งั้นกฎหมายผังเมืองออกไม่ได้ครับจะไปเอาสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยออกจากที่ดินของเขาเนี่ยต้องอาศัยความในรัฐธรรมนูญจึงต้องยกเว้นการผังเมืองเอาไว้ไงครับ อีกข้างหนึ่งครับมันมีเรื่องบางเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับ ความเป็นความตายไม่เกี่ยวข้องกับ Public Safety ไม่เกี่ยวข้องกับ Public Welfare ไม่เกี่ยวข้องกับ Public Health แต่เป็นเรื่อง Public เป็นเรื่องสาธารณะเป็นเรื่องส่วนรวมตัวอย่างเช่นผมบอกว่าตรงนี้อาคารนี้เป็นอาคารตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เป็นสกายไลน์ของเมืองเป็นภาพจำ เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของ ปวงชนชาวไทยเป็นจิตวิญญาณของเราอาคารเหล่านี้ถึงจะเป็นของผมแต่หน้าตาแบบนี้มาตั้งแต่สมัยร.5 ที่ดินของผมนะอาคารก็ของผมแต่ว่ามหาชนเห็นว่าคุณเปลี่ยนมันไม่ได้คุณจะต้องเก็บรูปลักษณ์ไว้แบบนี้เพื่อเป็นจิตวิญญาณของประชาชนไม่เก็บเป็นไงครับมีใครเจ็บใครป่วยใครตายไหมไม่มีครับไม่ขัดกับ Public Safety ไม่ขัดกับ Public Welfare ไม่ขัดกับ Public Health แต่มันคือสิ่งที่มหาชนเห็นว่ามันมีความจำเป็น ต่อเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่3ข้อจำเป็นนั้นแต่มันเกี่ยวข้องกับภูมิทัศน์เกี่ยวข้องกับภาพจำของประเทศเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณความเชื่อของมหาชนนะครับไม่ใช่คนคนเดียวนะของมหาชน สามารถใช้ผังเมืองเฉพาะสั่งให้ผมเก็บรูปร่างหน้าตาแบบนี้เอาไว้ได้ แต่หลักการของผังเมืองเฉพาะต่างจากผังเมืองรวมตรงที่ ต้องจ่ายส่วนต่างคืนผมสมมุติว่าผมมีโอกาสในการสร้างตึก30ชั้นให้ผมเก็บไว้3ชั้นเพื่อส่วนรวมเพื่อภาพลักษณ์ของส่วนรวมได้ครับ แต่จ่ายส่วนต่าง30ลบ3 27ชั้นในโอกาสที่ผมจะพัฒนาที่ดินนี้เต็มตามศักยภาพได้ตามนั้นคืนผมมาจะจ่ายโดยตรงนะครับจากเงินภาษีอากรหรือจ่ายโดยอ้อมคือแลกสิทธิ์ให้ผมไปพัฒนาที่อื่นได้ในอัตราที่สูงกว่า1เท่าครึ่งหรือ2เท่าก็มีกลไกครับเป็นกลไกสากลนะครับในการที่จะใช้งาน มาถึงตรงนี้ทุกท่านอาจจะงงๆว่าเอ๊ะแล้วไอ้ ผังระดับนโยบาย มันคืออะไร ผังในระดับนโยบายเนี่ยในสากลนะครับแล้วก็กฎหมายผังเมือง2ฉบับแรกคือพ.ศ. 2495 กับ 2518 เนี่ยไม่มีผังนี้อยู่ในกฎหมาย ในศาสตร์ของการวางผังมีนะครับแต่ไม่ใช้กฎหมายบังคับ ใช้กฎหมายบังคับแค่ผังเมืองรวม กับผังเมืองเฉพาะ เพราะ ผังเมืองรวมกับผังเมืองเฉพาะ มีผลต่อการรอนสิทธิ์บนที่ดินหรือระงับสิทธิ์บนที่ดินของท่านแล้ว ผังเมืองรวมห้ามใช้นู่นใช้นี่โดยไม่จ่ายคืนผังเมืองเฉพาะบอกว่า ห้ามเปลี่ยนแปลงหรือห้ามใช้นู่นใช้นี่ แต่ต้องจ่ายคืนด้วยหลักการสองข้อต่างกัน แต่ผังนโยบายมีครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติถ้าต้องการแผนที่แผนผังประกอบก็มีผังนโยบายแผนพัฒนาลุ่มน้ำผังลุ่มน้ำก็เป็นผังระดับนโยบาย แต่ ผังระดับนโยบายเนี่ยยังไม่มีการรอนสิทธิ์ครับ โดยสากลนะครับแล้วก็กฎหมายผังเมือง2ฉบับแรกของประเทศไทยที่ทำถูกต้องอย่างสากลจึงไม่เอาผังระดับนโยบายคือผังประเทศผังภาค มาใส่ไว้ในกฎหมาย เพราะว่าสมมุติว่าบอกว่าผังภาคตะวันออกเฉียงเหนือบอกว่า เมืองนครราชสีมาคือกลุ่มเมืองนะครับพื้นที่เมืองนครราชสีมาเนี่ยเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจการบริหารการปกครองนะครับการเงินการธนาคารของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ผังนโยบายระดับภาคระบุไว้อย่างนี้ถ้าท่านมีที่ดินอยู่ในเมืองนครราชสีมาท่านเสียสิทธิ์อะไรยังครับ ถูกรอนสิทธิ์อะไรยังครับไม่มีครับ ไม่มีไม่ถูกรอนสิทธิ์ที่ของที่ดินของท่านยังพัฒนาต่อไปจนกว่าจะมี ผังเมืองรวมและผังเมืองเฉพาะและหรือผังเมืองเฉพาะนะครับมาบังคับท่านถ้าไม่มีอะไรบังคับ ผังนโยบายก็ไม่เกี่ยวข้องกับท่านไม่มีผลอะไรกับท่านเลย จะบอกว่าเป็นอะไรก็ตามแต่ที่ดินของฉันยังไม่ ได้สิทธิ์หรือเสียสิทธิ์อะไรทั้งนั้นน่ะจากความในผังนโยบายอ้าวทุกท่านก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วผังนโยบายไปบังคับใช้ได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อไม่มีสิทธิ์อะไรเลยอย่างเช่นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่5นะครับระบุไว้เลยว่าจังหวัดปริมณฑลเนี่ยเป็นอะไรบ้างนนทบุรีเป็นที่อยู่อาศัยชั้นดีของภาคมหานครนครปฐมเป็นพื้นที่เกษตรกรรมชั้นดีและแหล่งอาหารของภาคมหานครสมุทรปราการนะครับเป็น พื้นที่อุตสาหกรรมของภาคมหานครระบุไว้หมดเลยครับอ้าวแล้วบังคับใช้ยังไงครับบังคับใช้ไม่ใช้กฎหมายผังเมืองครับแต่ใช้2ตัวในการบังคับใช้ผังระดับนโยบายอันที่1คือระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ก็ในเมื่อผังนโยบายผ่านมติคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ยก็ผูกพันกับทุกภาคส่วนเนาะถ้าผู้ว่า ของจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งเข้ามาแล้วบอกว่าผมไม่ทำตามผังนโยบายผมจะทำตามสิ่งที่ผมคิดท่านนายกก็บอกว่า คุณก็ไม่ต้องเป็นผู้ว่าแล้วคุณก็ไปทำอย่างอื่นปลดออกจากผู้ว่าเพราะคุณไม่ทำตามมติคณะรัฐมนตรีใช้ระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน อีกตัวล็อกอีกตัวหนึ่งก็คือการจัดสรรงบประมาณครับ ถ้าคุณ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนี้ของงบประมาณที่สอดคล้องกับ บทบาทหน้าที่ของเมืองของคุณในผังนโยบายก็ได้รับงบประมาณแต่ถ้านโยบายนั้น โครงการนั้นที่ขอมาไม่สอดคล้องกับนโยบายก็ไม่ได้ตัวอย่างเช่นถ้าผมบอกว่านนทบุรีนะ ผัง ภาคมหานครว่านนทบุรีเป็นที่อยู่อาศัยชั้นดี ของภาคมหานครปรากฏว่าผู้ว่าบอกว่าอยากตัดถนน16เลน ผ่ากลางย่านที่อยู่อาศัยสำนักงบบอกไม่ได้ ผิดนโยบายถ้าขอถนน4เลนมีต้นไม้สวยงามมี การจำกัดความเร็วให้รถวิ่งช้าๆเหมาะสมกับการเป็นย่านที่อยู่อาศัยชั้นดีจะให้แต่ขอถนน16เลนสำหรับรถ10ล้อ18ล้อมาวิ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นมันถูกล็อกด้วยกลไกตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเห็นภาพก็คือว่า เพื่อตอบคำถามที่หลายๆท่านเกิดความสงสัยว่าผังเมืองเนี่ยมีสิทธิ์อะไร มาจำกัดสิทธิในการพัฒนาที่ดินของฉันการใช้ที่ดินของฉันก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญกำหนดไว้ครับว่าใช้เกินนี้ไม่ได้ในผังเมืองรวมนะครับใช้เกินนี้ไม่ได้เพราะเกินแล้วเป็นอันตรายต่อคนอื่น ทั้ง Public Safety Public Welfare Public Health แต่มันมีประเด็นหนึ่งครับที่ต้องสนใจก็คือว่า ประเทศไทยเนี่ยใช้คำเดียวกันจนเกิดความสับสน เชื่อไหมครับว่า ในศาสตร์ของการวางผังเมืองเนี่ยมันมีผังอยู่3ประเภท แยกตามขนาดพื้นที่หรือบทบาทหน้าที่ของมันนะครับผังระดับนโยบายก็คือผังประเทศผังภาคนะครับเทียบกับพื้นที่ให้ท่านทำความเข้าใจง่ายหน่อยนะครับ ผังเมืองรวมที่ท่านเห็นเป็นผังสีเนี่ยก็คือผังเมืองนะครับ แล้วก็ ผังเมืองเฉพาะ ก็คือไป วางแผนพัฒนาพื้นที่เฉพาะที่เป็นประเด็นหลักเช่นศูนย์กลางในการพัฒนาเมืองเนาะย่านในการพัฒนาเมืองย่านเพื่อการทำการอนุรักษ์เมืองอย่างเงี้ยแล้วมีกลไกในการจ่ายคืน แต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาคนไทย มักจะคิดว่าผังเมือง คำว่าผังเมืองศาสตร์แห่งการผังเมืองกับผังเมืองคือผังสีเนี่ยคืออันเดียวกันซึ่งไม่ใช่ครับ ผังสีคือส่วนหนึ่งของผังเมืองทั้งหมด ไม่ใช่ทั้งหมด แต่ว่าก็ไม่แปลกที่คนไทยจะเข้าใจแบบนั้นเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เรามีผังเมืองนะครับผังเมืองรวมเนี่ยที่ท่านเรียกว่าผังสีเนี่ย เกือบ 1,000 ฉบับแล้วเพราะว่าหลายๆเมืองนะครับว่าทำรายเมืองแล้วก็บางเมืองเนี่ยทำเป็นรอบที่5แล้วอย่างเช่นผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครกำลังอยู่ในขั้นของการปรับปรุงครั้งที่4ก็คือกำลังทำฉบับที่5เพราะว่าผังแรกเนี่ยว่าผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครเฉยๆนะครับแล้วก็ผังฉบับถัดมาผังที่2เนี่ยเรียกว่าปรับปรุงครั้งที่1นะครับก็เหมือน แชมเปี้ยนกับรองชนะเลิศอันดับ1อันดับ2นะครับเลขมันจะสับสนนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันมีเกือบพันฉบับแล้วแต่ที่ผ่านมายังไม่เคยมีผังเมืองเฉพาะสักฉบับหนึ่งเลย0ฉบับครับ เราก็เลยเอากลไกในการรอนสิทธิ์โดยต้องจ่ายคืนในนอกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ3ตัวจำเป็นยิ่งยวดความปลอดภัยสาธารณะความเป็นอยู่ที่ดีสาธารณะและสุขอนามัยสาธารณะยัดมาอยู่ในผังเมืองรวมแล้วก็เกิดปัญหาคนไม่เคารพผังเมืองรวมอยู่จนทุกวันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก่อนก็คือว่ารัฐธรรมนูญได้ระบุ อำนาจในการรอนสิทธิบนที่ดิน รอนสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยในการใช้ประโยชน์ที่ดินเอาไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะและนั่นคือผังเมือง วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับ Urban Talk Thailand นะครับถ้าท่านสนใจประเด็นไหนนะครับสามารถพิมพ์เอาไว้ข้างใต้ลิงก์นะครับเราจะเข้าไปตรวจสอบแล้วเราก็จะเข้าไปพยายามหามาตอบสนองความต้องการของท่านเพื่อให้เรามีชีวิตเมืองที่ดีครับวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับ Urban Talk Thailand แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปสวัสดีครับ